เดี๋ยวไปติดตามเห็นว่ามีไฟไหม้รถแค่พังงาไหม้ไปบอกเรียง
โอ้ใช่ใช่นะครับเกิดเหตุไฟไหม้รถบรรทุกสินค้านะครับบนถนนสายพังงาทับปุดไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บขับหรือเสียชีวิตเบื้องต้นสาเหตุน่าจะมาจากระบบเบรกขัดข้องทำให้เกิดความร้อนจนไฟลุกไหม้ครับ
อ่า อืม
โดยภาพที่เราเห็นเนี่ยครับเกิดเหตุไฟไหม้รถบรรทุกสินค้าบนถนนสายทับปุดพังงาบริเวณใกล้โรงแรมบอเซนวิลล่าแอนด์สปานะครับหมู่ที่ตำบลบอเซนทับปุดอ่าก็มีเจ้าหน้าที่ไปช่วยกันดับเพลิงนะครับและก็นำรถเคลื่อนที่เร็วเนี่ยสองคันเจ้าหน้าที่ห้านายอุปกรณ์ดับเพลิงช่วยกันเมื่อต้นพบว่าเป็นรถสิบล้อนะครับหน้าป้ายภูเก็ตบรรทุกสินค้าของห้างสรรพสินค้าซุปเปอร์ชีพนะครับ คนสินค้าจะทับปุดเข้าตัวเมืองพังงาเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาไม่นานครับก็สามารถควบคุมเพลิงได้ก็ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
อืม ก็มีการสอบสวนคนขับนะแกก็เล่าให้ฟังว่าเกิดจากระบบเบรกขัดข้องค่ะทำให้เกิดความร้อนจนไฟลุกไหม้ย่างรถด้านล่างข้างซ้ายทีนี้ก็ลุกลามไปติดสินค้าที่อยู่ในรถนั่นแหละค่ะได้รับความเสียหายกันไปค่ะตำรวจก็ได้รวบรวมหลักฐานเพื่อที่ว่าจะดำเนินการกันต่อไปแต่ว่าก็โชคดีที่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะพี่เบาเกรียง
อืม นั่นแหละเลยแต่ว่าควันกระมุ่งชงเจ้งเลยนะ <laughs> นะครับ
อืม นักลาดแล้วนะ